สวัสดีค่ะ YG อัปเดต Lisa ทำกำไรพุ่ง เผยแผนคัมแบ็ก iKON และ TREASURE ตามรายงานจาก Samsung Securities Corporation เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2021 ได้เผยรายงานการวิเคราะห์ทางการเงินในไตรมาส 3 ของ YG Entertainment ออกมาแล้ว โดยเป้าหมายราคาหุ้นของ YG Entertainment จะอยู่ในช่วง 80,000 วอน ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2021 YG มีผลกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 16.5 พันล้านวอน โดยมียอดขายรวมอยู่ที่ 96.1 พันล้านวอน สำหรับผู้ที่มีความสำคัญในกำไรจากการดำเนินงานของ YG Entertainment คือ ลาลิสา อัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของ Lisa BLACKPINK หลังปล่อยออกมาในสัปดาห์แรก ก็สามารถทำยอดได้รวมทั้งหมด 700,000 ชุดเลยทีเดียว นอกจากนี้คาดว่ากำไรของ YG ยังจะมาจากส่วนอื่นๆตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ รวมถึงความนิยมที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นบน YouTube ของ BLACKPINK ในขณะเดียวกัน YG Entertainment ในไตรมาสที่ 4 iKON และ TREASURE จะคัมแบ็ก โดยเริ่มต้นในปี 2022 ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มผลกำไรให้ต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตผลกำไรของ YG Entertainment ในไตรมาสที่ 3 ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟัง ส่วนเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ